ดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อพลอยค่ะ มาขูดหินปูนค่ะ
ปีนี้ขูดครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครั้งแรกค่ะ พอดีขับรถผ่านค่ะ ก็เลยแบบโทรมาถาม แล้วก็แบบนัดเข้ามาขูดหินปูนค่ะ
ครับ
รู้สึกว่าเหมือนฟันฟันแบบโล่งขึ้นนะคะแบบเหมือนแล้วว่ามันจะก็มีเหมือนมีช่องว่างที่เป็นหินปูนนะคะ แล้วก็ฟันโล่งขึ้น แต่ว่าก็แบบรู้สึกแบบเหมือนมันไม่หนักอะค่ะ
แล้วตอนทำนี่เจ็บไหมครับ
มีนิดหน่อยค่ะ คือคุณหมอบอกว่าแบบเหมือนทิ้งไว้นานหลายปีอะค่ะ ก็เลย <laughs> คือปกติไม่ได้มาขูดประจำค่ะ ก็เลยแบบเหมือนมันมีเยอะอะไรเงี้ย คือพี่ๆเจ้าหน้าที่อะเขาแบบเหมือนแบบบริการดีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยแบบเหมือนมาพูดเหมือนพูดคุยให้แบบรีแลกซ์อะค่ะ ที่คุณหมอแนะนำอะค่ะขูดหินปูนจริงๆมันแบบต้องขูดแบบหกเดือนครั้งอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าเกิดเหมือนเอาไว้นานๆเหมือนเราอะมันจะแบบมันทำให้ทำยากแล้วก็เจ็บ คุณหมอบอกว่าต้องแบบไปขูดแบบลึกมากเลยอะมันทำให้เราอะจะเจ็บ ก็แบบก็มาเช็คฟันอะไรเงี้ยบ่อยๆ ก็ดีค่ะ ถ้าถ้ามีเวลา มาทำฟัน